ครับตัวนี้ชุดปั๊มไฮดรอลิกนะครับของโคมัสสุนะครับ PC 25 รุ่น 7 30 รุ่น 6 นะครับตัวเดียวกันเลยนะครับข้างในจะเป็นปั๊มอลูมิเนียมแบ่งเป็นห้องๆนะครับห้องที่ 1 ห้องที่ 2 ห้องที่ 3 นะครับส่วนใหญ่นะครับดูตรงนี้นะครับช่องนี้จะเป็นช่องฟันเฟืองดูว่าช่องใหญ่ช่องเล็กดูแค่ช่องนี้นะครับช่องนี้ตัวนี้จะเป็นปั๊ม เกี่ยวกับใบมีดเอลสวิงช่องนี้ก็เป็นพวกชุดกำลังเยอะๆช่องจะใหญ่กว่าข้างในแบ่งกันนะครับ จะเป็นปั๊มเฟืองอย่างนี้เขาเรียกว่าปั๊มเฟืองนะครับถ้าปั๊มนิ้วจะเป็นอีกแบบหนึ่งตัวนี้ปั๊มเฟืองอลูมิเนียมนะครับ ใช้กับรถขุดโคมัสสุ 25 รุ่น 7 30 รุ่น 6 ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับตัวนี้นะครับลองดูนะครับว่าใครที่ยังไม่ทราบว่าปั๊มเฟืองเป็นยังไงลักษณะหน้าตาอย่างนี้เลยครับปั๊มเฟืองเห็นในรถที่เป็นรุ่นตั้งแต่ปี 2000 ลงมาเนี่ยหลายๆยี่ห้อก็จะยังคงเป็นปั๊มเฟืองอยู่ถ้าเป็นปั๊มนิ้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นไปโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณ ก็ เป็นที่เข้าใจนะครับหมายแจ้งให้ทราบนะครับ รับสาระข่าวสารดีๆนะครับ กดติดตามนิดหนึ่งนะครับฝากไว้สวัสดีครับ